วันนี้ก็ถือว่าทางกาฬสินธุ์ โดยเฉพาะบ้านนาเรียงตำบลสามัคคี อำเภอร่องคำได้รับเกียรติจากพี่น้องคนเลี้ยงควายทั่วประเทศ นะครับและที่สำคัญวันนี้ ท่านเปาในการตัดสินนั้นถือว่าเป็นระดับพระการของประเทศไทย นะครับ ต้องขอบคุณทางกรมปศุสัตว์ที่ส่งระดับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยบำรุงสัตว์มาทั้งหมด ควายที่แพงที่สุดโลกตัวทั้งสามร้อยเจ็ดสิบแปดล้าน มันอยู่ที่ต่างประเทศ สิ่งหนึ่งที่พี่น้องคนเลี้ยงควายต้องคิดตอนนี้คือจะทำยังไงให้เอาพันธุกรรมควายไทยที่เป็นควายไทยควายปลัก ที่ดีสุดในโลก
ค่ะ
ไปขายยังเวทีโลกตัวละเป็นร้อยล้าน
ค่ะ
เราอย่ามาอิจฉากันแค่ตัวละสิบล้าน
ค่ะ
เราต้องขับเคลื่อน มาแล้วครับผลการตัดสินครับ รางวัลชมเชยอันดับที่หนึ่งครับ ควายหมายเลข หมายเลขสี่ครับ
คำแก้วค่ะจากขอนแก่นค่ะ
คนจูงคือน่าจะน้องดาว สาวกระนวลแสนสวย
ค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งหรือรางวัลที่สามได้แก่ควายหมายเลข หมายเลขสามครับ
คำแก้วค่ะจากห้วยเม็กกาฬสินธุ์
เหลือสองเบอร์คือหนึ่งกับสองแล้วพี่น้อง หนึ่งมาจากไหน
เบอร์หนึ่งสโนไวท์มาจากบุรีรัมย์ค่ะ
สโนไวท์ จากบุรีรัมย์นางรองเบอร์สองคือ
พรฟ้าค่ะ
จาก
อุดรธานี
บุรีรัมย์ หรืออุดรธานีจะคว้าชัยไปครองจังหวัดที่ประกาศคือแชมป์
ค่ะ
ในรุ่นควายเพศเมีย ฟันน้ำนมรุ่นเกินหนึ่งร้อยสี่สิบหรือซีเนียร์ได้แก่จังหวัด จังหวัด จังหวัด ฮ่าเอาใหม่ จังหวัด จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง
สโนไวท์ค่ะจากบุรีรัมย์ค่ะ
ดีใจด้วย น้องสโนไวท์นะครับและรองก็คือน้องพรฟ้าจากอุดรธานีอ้าวขอไมค์ท่าน
ค่ะ พรฟ้าค่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ
พอ ครับเชิญ
ครับอีกแล้วครับท่าน
ควายซีเนียร์
เดินเดินโชว์หน่อยครับพี่
ความสูงเกินร้อยสี่สิบเผือกครับเข้าที่พักครับเข้าสนามเลยครับ
เดินโชว์สักหน่อยหนึ่งเดินนิดนึง นิดไม่ต้องกว้างมากไม่ต้องกว้างมาก โอเค
ครับควายรุ่นนี้ครับ
วนไปเลย
ถือว่านะฮะเป็น
อ้อมมาเลยครับ
ควายที่สูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเพราะนั้นถือว่าเป็นการเลี้ยงดูที่โครงร่างที่ดีมากเลยนะครับ
โอ้สวยมากครับ
เอ่อ อยากให้พี่น้องนะครับ
น้องสโนไวท์นะครับ จากนางรองบุรีรัมย์
มาดู ระหว่าง หมายเลขสามกับหมายเลขสี่นะครับ ซึ่งควายทั้งสองตัวนี้นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกรด A นะครับเพราะว่าสูงในรุ่นของเขาเนี่ยสูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเหลื่อมมานิดหนึ่งเนาะเพราะนั้นก็เห็นด้วยตาเนาะว่ามันสูงกว่าครับเพราะฉะนั้นหมายเลขสามก็ได้ที่สามเนาะทีนี้เมื่อมาดูระหว่างควายสองตัวนี้คือหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับ
อันนี้อันดับสองครับผม
ก็เช่นเดียวกันครับพี่น้องนะครับเมื่อดูแล้วควายสองตัวแทบไม่ต้องตัดสินเลยนะแต่ว่า เขามีความโดดเด่นนะครับพี่น้องก็สามารถที่จะฟังบรรยายมาหลายครั้งแล้วก็สามารถที่จะดูด้วยด้วยตาได้เนาะแต่ความโดดเด่นนะครับระหว่างควายสองตัวเนี่ย เทียบเท่ากันจริงๆนะครับนะก็เหมือนกับหมายเลขสามหมายเลขสี่นะฮะ คือหมายเลขหนึ่งเนี่ย จะมีความสูงในในรุ่นเดียวกันเขานะครับเพราะฉะนั้นเขาก็กินขาดในเรื่องนี้ความยาวเนาะแข้งขาโอ้โหแข้งขานี่สวยงามมากนะครับควายสองตัวนี้แข้งขาใหญ่อกกว้างนะครับหน้าตาสวยงามนะครับผิวพรรณสมกับเกมควายเผือกนะครับสีชมพูของต้องพี่น้องบ้านเฮาเอิญเนาะโดยเฉพาะควายหมายเลขหนึ่งเนี่ยครับหางสวยมากนะครับบั้นท้ายก็สวยมัดทรงมัดของกล้ามเนื้อก็ดีนะครับเพราะนั้นบ่งบอกถึงจะให้ลูกหลานที่ดีนะคตได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับท่านผอครับท่านผอสมัยศรีหานครับแชมป์ในวันนี้คือน้องสโนไวท์จากบุรีรัมย์รองแชมป์น้องพรฟ้าจากอุดรธานี นะครับรองชนะเลิศอันดับที่สองน้องคำแก้วจากห้วยเม็กกาฬสินธุ์แล้วก็น้องคำแก้ว นะครับ
เอาเลยนะครับผม
จากกระนวล เอาไปรับรางวัลครับเชิญครับจูงมาเลยครับ อยู่ข้างเวทีครับ